สวัสดีค่ะพ่อ พ่อเต้าค่ะ
เออ หวัดดีแม่ล่ะ
จ้ะ ไปไสมาพ่อ งั้นโทรหาหลายรอบคือบ่ติดพ่อ
ตีไก่เนาะ
โอ้ โอ้ เอา ซั่น เข้าใจคั่นนะ มาบาดนี้ ตามต่อเนาะค่ะ แนวทางเพื่อนบ้าน แนวทางเพื่อนบ้าน พ่อเต้า ลาววันพุธที่ผ่านมานะพ่อ โอ้ ช่วงนี้เลขเข้าดีดีเนาะ หลักร้อยก็เข้า วิ่งรูดก็เข้าเนาะค่ะ เด้งๆ เลย 60 เข้าเต็มๆ เนาะค่ะ อ่ะ ลาววันที่ 14 มกราที่ผ่านมาเนาะค่ะ คลิปนี้เป็นเพื่อนบ้านเนาะค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ข้ามโขงเนาะ ของวันศุกร์ วันศุกร์ มื้ออื่น มื้อนี้วันที่ 15 ที่อัดคลิป พรุ่งนี้ 16 เนาะค่ะ แล้วก็วันที่ 17 วันเสาร์ รัฐบาลไทยก็สิออกแล้วเนาะค่ะ อ่ะ มาเบิ่งกันนะคะ งวดที่แล้วเลขออก 558060 นะคะ สามตัวเลขหามนี่เนี่ยพ่อ 060 นี่เนาะ เลข มานี่สองตัวล่างก็ 80 วิ่งรูด 6 นะคะ เข้า 6 กับ 7 เข้าที่ 6 นะคะ แล้วก็หลักร้อย 0 เต็มๆ เลยบัดนี้ แล้วก็เข้า โอ้ 60 ตรงๆ แล้วก็วิ่งรูด 6 หลักร้อย 0 สามเด้งเหมือนตอนนี้พ่อ เข้าดีนะ บัดนี้งวดวันที่ 12 นี่ก็เข้าวิ่งรูด 6 กับ 7 เนาะ สายวิ่งสายรูดนี่เข้าดีๆ เลยของพ่อ แล้วก็ 72 ไปอุบล เสียดาย 67 เนาะ ว่าจับบ่ถึงเนาะ งวดที่ 12 นี่ แต่ว่าหลักร้อยพ่อนี่ประมาทบ่ได้เนาะค่ะ วันที่ 9 มกรานี่ก็เข้าวิ่งรูด เข้า 09 เข้าอุบลอุดรเนาะค่ะ เนี่ย 30 ออก 03 ให้ 03 ออก 30 อุบล แล้วก็ 90 นี่เข้า 09 เนาะค่ะ วิ่งรูด 9 หลักร้อย 9 เนาะค่ะ เนี่ย ช่วงหลักร้อยนี่ โอ้ เนี่ย วันที่ 7 มกราหลักร้อยก็เข้าอีกแล้วค่ะ หลักร้อยก็เข้า หลักร้อยค่อนข้างแม่นยำเด้อ 5 มกรานี่ก็เข้าวิ่งรูดด้วย แล้วเข้า 83 เข้าเป็นตัวกลับเนาะค่ะ เผลอบ่ได้เด้อค่ะ หลักร้อยเว้นงวดสองงวดนี่ เนี่ย 31 ธันวานี่หลักร้อยก็เข้าอีกที่ 5 เนาะค่ะ เนี่ย เอา มื้อนี้ก็ขอหลักร้อยแม่นๆ อีกเด้อพ่อ ขอหลักร้อยอีกนะ คันได้หลักร้อยแม่นๆ นี่ไปหาหลักหน่วย หลักสิบล่างมาใส่นี่ ก็ถือว่าบ่ยากแล้วเนาะค่ะพ่อเนาะ ประหยัดงบได้อีกดิ พูดถึง บัดนี้งวดนี้เป็นไงพ่อ งวดนี้ เฮ็ดแล้วเหรอเนาะ พ่อเต้า
เฮ็ดแล้วแล้ว
ของพ่อเต้านะจ๊ะ ลาว วันศุกร์เด้อบัดนี้ วันที่ 16 เด้อ 16 มกรา 69 เนาะ ตามต่อ จ้ะ ใครอยากได้แนวทางรวยรายวันก็โทรหาพ่อเอาโดยตรงเลยเด้อ พ่อกับแม่ รวยรายวันน่ะ อ่ะ บัดนี้อัน วิ่งรูดตัวใดคะพ่อ
วิ่งรูด 5 กับ 4
วิ่งรูดเนาะ วิ่งรูด 5 กับ 4 เนาะจ้ะ หลักร้อยค่ะพ่อ
หลักร้อย 8 กับ 9
8 กับ 9 เนาะค่ะ มองเบิ่งแล้วเลขหลักร้อยพ่อน่าสิเข้าอีกอยู่เด้มื้อนี้ ชุดวินจ้ะ วิน
วินมี 509
509 ค่ะ
4387
4387 ค่ะ ชุดวินเนาะ ผู้ใดอยากได้วิน ก็จัดให้เนาะค่ะ วิ่ง 4 กับ 5 5 กับ 4 นี่ตัวใดพ่อเน้น
เน้นที่ 5
เน้น 5 เนาะค่ะ ตัวบ่เน้นก็ต้องเอาไว้คือกันเนาะค่ะ ตัวบ่เน้นก็ได้
คือกันนั่นล่ะ
จ้ะ วันนี้อัน จับสองตัว จับสองตัวค่ะ
จับสองตัวมี 54 58 50
เดี๋ยวนะคะ มี 54 เนาะค่ะ 58 50 ค่ะ
บัดนี้ก็ 40 47 43
40 47 43 ค่ะ
93 94 95
93 94 95 ค่ะ
แล้วก็ 83 84 87
83 84 87 ค่ะ สี่ สามตัวนี่มีจักชุดแน่บ่จ๊ะ
บ่โจ
บ่มีบ่
เออ ให้เพิ่นจับใส่เอาโลด หลักร้อยตัวใดพอที่เน้นให้แล้วเอาไปใส่โลด คือว่าหั่นละ ก็พ่อก็เน้นอัน 6 กับ 7 เนาะ ก็พ่อก็บอกอยู่ตัวมักหลัก 1 ก็เอาจับไปใส่ 0 ไอ้ 06 01 60 หมู่นั่น 7 อัน 170 หมู่นั่น 171 หมู่นั่น พ่อก็ยังบอกอยู่
เอา บัดนี้อันดอกจัน โอ้ บ่แม่น เน้นเนาะค่ะ ตัวใดจ้ะ เลขสองตัว ตัวเน้น
เน้น 54 58 50
54 58 50
เออ 40 40 47
40 47
94 ตัวหนึ่ง
94
เออ
ดอกจัน ห้าดาว
ห้าดาวใส่ 94
94 จ้ะ
กับ 58
58 จ้ะ
เออ นั่นละ เท่านั้นละ
เนาะ คันแม่นว่าไผหลักร้อยกับ 858 894 เนาะค่ะ แล้วก็ 958 หรือ 994 จังซี้แม่นเนาะ จับใส่เอาเนาะ เลขสามตัว
เออ 894 เบิ่น อันนี้มักส่วนตัวซื่อๆ ดอก 94 นี่
94 ชอบส่วนตัว
ซุมบ่เน้น เออ ซุมบ่เน้นก็ซื้อโลด 40 มื้อนี้ออกอยู่นี่ละ
จ้ะ บ่เน้นก็ได้คือกันเนาะค่ะ อ่ะ แคปเจอร์เนาะค่ะ ขอทวนตัวเลขพ่อเต้าลาววันศุกร์ 16 มกราคม 2569
40 พ่อได้เน้นบ่ 40
บ่ เออ เน้นอยู่จ้ะ เน้นอยู่
เออ นั่นละ 840 940 มื้อนั้นใส่โลด
แต่ว่าบ่ได้ใส่ดอกจัน 40 บ่ได้ใส่ดอกจันเด้อจ้ะ
บ่
จ้ะ
ตัวใส่ดอกจันคือ 94 พี้ ตัวมักน่ะ
จ้ะ
มักส่วนตัวดอก เลขมีที่มาดอก
อ๋อ <laughs> เลขมีที่มา เลข 94 นี่บ่
เออ 94 กับ 40 นี่ละ
อ๋อ เอาซะนะ พ่อเต้าเนาะค่ะ ลาววันศุกร์ 16 มกราคม 2569 วิ่งรูด 5 กับ 4 เน้นที่ 5 หลักร้อย 8 กับ 9 ชุดวินมี 5 มี 0 มี 9 มี 4 มี 3 มี 8 มี 7 สองตัวจับให้ที่ 54 58 50 40 47 43 93 94 95 83 84 87 เน้นที่ 54 58 50 40 47 94 พิเศษดอกจัน 58 94 นะคะ ที่เลขมีที่มา 40 และ 94 เนาะจ้ะ อันนี้ก็
เออ นั่นละ
ถูกต้องแม่นบ่พ่อ
ผู้ใดบ่ซื้อบ่ได้เงินดอกงวด
แม่นบ่ฮะ
ว้าย บ่แม่นก็บ่ว่า แต่ว่าบ่ทันได้เผย บ่ทันได้เผยความฝันดอก นี่ล่ะซื้อเอาโลด
บ่ซื้อบ่ได้เงินตั๊ว สิไปเอาเงินมาไสคนบ่ซื้อเนาะ
94 94 กับ 40 นี่ล่ะ
จ้ะ บ่ได้บ่เสียแล้ว บ่ซื้อ คันซื้อก็ได้เด้ มันว่าเนาะ เอ้า ตามนี้ เอาเผยๆ เพิ่นฟังจักหน่อยแหน่ บ่ได้บ่อยู่นี่ ความฝันน่ะ
ฮะ
เผยเอฟซีเพิ่นฟังนำแหน่
เออ ฝันว่านี่ล่ะ เพิ่นมาบอกนี่ล่ะ บ่ 40 กับ 94 นี่ล่ะ
เอา คือว่าจั่งซั่นพ่อ
ว่าจั่งซั่นล่ะ เพิ่นมาบอกเนาะ
เพิ่นว่าเลขออกบ่ หรือเพิ่นว่าจั่งใดก่อ หรือเพิ่น
เออ นี่ล่ะ เพิ่นก็ว่าให้ซื้อเอาโลด 40 กับ 94 นี่ล่ะ ก็
ก็สิบ่เป็นรัฐบาลไทย
พอดีมันก็มาเข้ากับเลขสูตรพ่อพอดี
ก็สิบ่เป็นรัฐบาลไทยซะบ่ซั่นเนาะ
จักแล้วเจ้าละ ก็ซื้อลาวก่อนตั๊วเนาะ
เออ เอา เพิ่นว่าจั่งใดก็พ่อ 90 กับ 40 จั่งซี้บ่
49 94 กับ 40
อ๋อ
เพิ่นว่าสองตัวนี่ล่ะ 94 กับ 40
แต่ว่าตอนเพิ่นว่า เพิ่นบอกเพิ่นว่า 49 แล้วก็ 94 นำ เพิ่นเว้ากลับไปกลับมา แม่นบ่ตัวนี้
บ่ 94 กับ 40
อ๋อ เอา เข้าใจแล้ว บอกว่า 94 กับ 40 อ่ะ ลองเบิ่งเนาะค่ะ ไปเพื่อนบ้านก่อนเด้อคุณพ่อคุณแม่ ว่านี่ละติ เอาอีกรอบนึงแน่พ่อ เพิ่นว่าเลขออกแล้วบ่ ตัวนี้บ่ หรือว่าให้จั่งใด
เพิ่นว่าซื้อเอาโลดเด้อ เออ มี 94 กับ 40 นี่ล่ะ เพิ่นว่าจั่งซี้
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าผู้ชายหรือผู้เฒ่าผู้หญิง
ผู้หญิง
เป็นผู้เฒ่าบ่พ่อ
เออ ก็ผู้เฒ่านั่นละ
เพิ่นรู้จักเพิ่นบ่ ที่เพิ่นเสียไปอะ
ฮู้แหล้วเนาะ
เพิ่นอายุเท่าใดพ่อ
พ่อก็บ่ฮู้เด้
เพิ่นเกิด พ.ศ. อิหยัง
แต่ว่าอายุนี่มัน 100 กว่าปีแล้วล่ะ
เพิ่นเสียไปแล้วว่าซั่นเถาะ
เออ เสียไปแล้ว
ตอนเพิ่นเสียเพิ่นอายุเท่าใด
100 กว่าก็ยังว่า
ตอนเสียก็อายุ 100 กว่า
เออ
โอ้ย 100 กว่า <laughs> 100 กว่าเท่าใดเนาะบัดนี้
ครับเด้อ
โอ้ย เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ พ.ศ. เกิดเพิ่นเด้บัดนี้
บ่ฮู้ บ่ฮู้ ไปซื้อหยัง พ.ศ. เกิดก็ซื้อตัวเพิ่นบอกเลยล่ะเนาะ ไปคิดอีหยังไกลแท้
เออ เอาซะนะ เอาตัวเพิ่นบอกก็ว่าไปเนาะ เอ้า พ่อจำบ่ได้บ่ งวดนั้นน่ะ แม่ยายพ่อเพิ่นมาบอกตัวเลขนั่น มันบ่ทันมา มันบ่ออก มันบ่ออกอายุเพิ่นเด้ รัฐบาลไทยอะ จำได้บ่
อันนั้นมันฮู้จักเนาะ อันนี้บ่ฮู้จักเนาะ ลาวตายตั้งแต่โดนแล้วเนาะ ตาย 10 กว่าปีละ
บ่ เอาซะนะ 94 อย่าลืม 64 นำเด้อ จะหากลับหัวเนาะ อันนี้ก็ต้องกลับไว้ด้วยคือกันเด้พ่อ ต้องบอกเพิ่นนำเด้ คัน
แล้วแต่
คันออก 64 มาก็สิฮ้องเด้บัดนี้ แม่นบ่ล่ะ เอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะพ่อ เอาบัดนี้ได้เวลาแล้ว อวยพรเอฟซีมีโชคเด้อพ่อ
งวดนี้ก็ว่าก็ได้อยู่ดอก เอฟซีก็ได้ ก็เข้าตัวเน้นอยู่ดอก งวดนี้ก็เอฟซีเบิ่งเอา ตรงกับอาจารย์ใด ก็เอฟซีมีเงินมีทอง กับช่องโจพารวยคือเก่าล่ะ เอฟซีก็ได้
จ้า กราบขอบพระคุณค่ะพ่อ ที่แบ่งปันแนวทางฝากเอฟซีแฟนช่องโจพารวยนะพ่อ ขอให้พ่อมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้รวยขึ้นรวยขึ้นนะพ่อเด้อ หันหน้าไปทางใดก็เป็นเงินเป็นทองเด้อพ่อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพ่อค่ะ
หวัดดีแม่ล่ะ
ค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์กดแชร์กดติดตามตลอด ก็ขอให้ข้ามโขงไปลาวพรุ่งนี้รอบเย็นรอบค่ำนะคะ ขอให้แตกสามตัวสองตัว ขอให้โชคดีทุกคนทุกท่าน ซื้อลอตเตอรี่ไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 เด้อ คุณพ่อคุณแม่ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ